เฮ้ย เฮีย เกือบตายแน่ พวก Skibidi Toilet Skibidi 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 แพ้ภัยตัวเองเหรอ กดชักโครก Skibidi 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 มันข้างบนอ่ะ Skibidi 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 กดชักโครก มีใครรอดบ้างเนี่ย พวก Skibidi ตายหมดแล้ว เพื่อนนายโอเคไหม นายโอเคไหม ฉันหยิบไปเจออะไรยัง ฉันเจอตัว Skibidi แต่ฉันจะไม่เอา ไอ้ Skibidi บางตัวแพ้ภัยตัวเองเนี่ย สงครามครั้งแรกของเราก็เป็นอย่างนี้ ที่มีแค่สี่คนเอง ตอนนี้เหมือนที่สิ่งที่พวกเรากำลังคิดอยู่ ก็คือการที่พวกเราต้องกลับฐานกันก่อน เพราะว่ามีคนตายจากตอนนี้หลายคนมาก พวกนายฉันฉันกลับมาแล้ว เป็นไงมั่งสงครามครั้งนั้นแล้วทำไมไม่ไม่มีคนอื่นรอดมาเลยเหรอ ฉันก็ไม่รู้เขาตายไปหมดแล้ว เดี๋ยวฉันจะลองส่งคำ Spy Cameraman ไปตรวจดูสถานการณ์แถวๆนั้นอีกนะ โอเค แต่แกต้องไปตรวจดูป้อมมันก่อน ใช่ เราต้องไปตรวจดูป้อมมันอะ แต่ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่อง Big Cameraman อยู่ Big Camera อยู่ แต่ เรามีหุ่นตัวใหม่แล้ว Big Cameraman แล้ว พวกนายจะเริ่มสร้างมาตอนไหนอ่ะ ก็ใกล้ๆตอนนี้แหละ ถ้างั้น เดี๋ยวฉันส่งไอ้ spy คอมคาเมล่าไปดูตอนนั้นก่อนนะ ไปดูฐานของ Skibidi ก่อน เราต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม งั้นส่ง spy camera เข้าไปเลย ไปเลยไปเลย อะไร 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 ไปทำไมไม่ นี้มี Skibidi เต็มเลย รายงานรายงานเจอฐาน Skibidi แล้ว แต่ ยังไม่ได้เจอตัว Skibidi ของหัวหน้ามัน รายงานรายงานเจอฐาน Skibidi แล้ว Skibidi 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 เครื่องพัง